สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมาทำ What's in my bag มีอะไรในกระเป๋าของเบสบ้างนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วเพราะว่า EP แรกเนี่ยเบสได้ทำไปแล้วเมื่อตอนสมัยที่เบสทำคลิปใหม่ๆเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าคิตตี้สีชมพู แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยเบสยกกระเป๋าที่เบสใช้ปัจจุบันมานะคะ นั่นคือกระเป๋า คิตตี้สีดำนะคะของ Sanrio นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในกระเป๋าใบนี้ของเบสอะเบสพกอะไรมาบ้างค่ะ ค่ะก็กระเป๋าของเบสนะคะ คือใบนี้ไอ้ผิดด้าน คือใบนี้นะคะ อันนี้เบสซื้อมาจาก Sanrio นะคะ ราคาเต็มของมันคือ 3,400 กว่าบาท แต่ว่าเบสซื้อมาในราคาเซลล์อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยนะคะ นี่ เป็นกระเป๋าสีดำนะ แบบมันดูแพงดูหรูดีเบสชอบมากเลยนะคะ พอเปิดออกมาเนี่ย ข้างในนะคะก็นี่เห็นไหม จะมีแบบพวกโทรศัพท์นะคะ หรือว่ากระเป๋าสตางค์เดี๋ยวเริ่มทีละชิ้นเลยละกันนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกเลยนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือของเบสนะคะ ใส่เคสสีชมพูรูปหัวใจนะ อันนี้เนี่ยรุ่น iPhone 6s นะคะ เป็นที่เบสใช้เป็นเครื่องหลักเลย หน้าจอก็จะเป็น รูปเบสกับดาราอินเดียในดวงใจนะคะ เครื่องที่2นะคะจะเป็น Samsung Galaxy Note 4 นะคะที่เบสใช้เป็นเครื่องสำรองนะ ใส่เคสสีเงินๆนะคะ อันนี้เนี่ยเบสจะเอาไว้จัดการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนปก YouTube นะคะ หรือว่า บริหารงานต่างๆอ่ะก็จะเป็นเครื่องนี้นะคะ อันต่อไปนะคะในกระเป๋าของเบสก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ Hello Kitty อันนี้เบสซื้อมาจากพัสมอลบางใหญ่นะคะ ห้อยพวงกุญแจด้วย ข้างในก็ไม่มีอะไรมากเห็นเงินไหมมีอยู่นิดเดียวนะคะ ก็จะมีบัตรต่างๆนะอยู่ในนี้นะคะ อันต่อไปค่ะจะเป็นสมุดจดค่ะ สมุดจดเบสใช้เป็น My Melody นะ แล้วก็จะเป็นปากกาที่น้องเทคให้นะคะ เป็นของขวัญรับปริญญา ข้างในเบสก็จะใส่ไส้เป็นสมุดอิราคุมะนะคะ อันนี้ยังไม่เริ่มจดเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนเล่มนะคะ ก็เอาไว้เพราะว่าการพกสมุดเนี่ยมันจะง่ายกว่าการเมมในโทรศัพท์สำหรับเบสนะ เพราะว่าเมมโทรศัพท์บางทีเบสลืมว่าเบสไปเมมไว้ตรงไหนนะคะ อันต่อไปเป็นร่มนะคะ ร่มอันเล็กๆพกเอาไว้เผื่อฝนตกแดดออกนะคะ ปกติเบสใช้ร่มคิตตี้แต่ว่ามันไม่แข็งแรงมากพอก็เลยใช้ร่มที่น้องให้มานะคะ เป็นร่มแบบอันเล็กๆนะ อันต่อไปนะคะเป็น power bank นะคะ power bank อันนี้เคยบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ สั่งซื้อจากบัตรเครดิตพ่อ ใช้ดีมากเลยอันนี้ 10,000 แอมป์นะคะแล้วก็แบบชาร์จได้หลายรอบมากๆเลย อันต่อไปนะคะเป็นที่ใส่สายชาร์จนะ ก็จะมีสายชาร์จของ iPhone แล้วก็ Samsung นะคะสองอันเลย เพราะว่าเวลาแบตหมดอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ชาร์จนะ อันต่อไปนะคะเป็นแป้งนะแป้ง Chanel นะคะ ที่เบสซื้อมาก่อนที่จะรับปริญญานะ ก็ยังคงใช้ต่อเลยนะคะ เป็นตัวนี้ เป็นรุ่น Vita Lumiere นะคะสำหรับคนหน้าแห้ง อันต่อไปนะคะเป็นยาอม ชอบกินอันนี้มากเลยเป็นของฮอนนะคะ รสชาติมันจะมิ้นท์หน่อยนะตัวนี้ ข้างในตอนนี้ก็เหมือนจะหมดแล้วนะ ก็จะเหลือช่องเล็กช่องน้อยนะคะ ในซิปของเบสนะ ก็จะมี กุญแจรถนะคะ กุญแจรถนี่ Honda City นะคะ แล้วก็ห้อยคิตตี้ แล้วก็จะมีกุญแจคอนโดนะคะ กุญแจคอนโดเบสก็จะใส่เป็นแบบ ลายการ์ตูนด้วยนะ เห็นไหม แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นกุญแจบ้านนี้นะคะ จะมีไมเมไมซิเปโนอันอื่นเป็นธรรมดานะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับของข้างในของเบสนะ ต่อไปนะคะเรามาดูช่องอื่นกันบ้างนะ ก็จะมีช่องหน้าสุดนะคะ ประกอบไปด้วยกระดาษซับหน้ามันนะคะนี่ ของ Clean and Clear นะคะเผื่อแบบหน้าเยิ้มๆนิดนึงแต่จะเป็นคนหน้าแห้งนะ น่าจะไม่ค่อยมันแต่ว่าบางทีออกแดดก็จะมีบ้างอย่างวันนี้ร้อนๆก็จะมีหน้ามันบ้างนะคะแล้วก็จะมีกระจกนะคะ กระจกพก ด้านข้างบ้างนะคะ ข้างๆจะมีอะไรบ้างเนี่ย มีหูฟังนะคะ แล้วก็จะมี เป็นลูกอมบาร์บี้อันเล็กๆพกเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็ฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งสุดท้ายแล้วนะ ก็จะมีลิปสติกนะคะ ที่เบสใช้ก็จะเป็นของ Maybelline นะคะ สี Soft Pink Lily นี่เห็นไหม น่ารักมากเลย แล้วก็จะมีหวีพกนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นยาดมนะคะ เบสใช้ของอะไรเนี่ยเปปเปอร์มินต์ส่วนใหญ่จะเป็นสีชมพูนะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดกระเป๋าใบนี้ของเบสนะคะ ก็มีเท่านี้นะบอกแบะแล้วนะ ก็มาเปิดให้ดูเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของเบสนะคะ ถ้าหากว่าชอบเบสอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเบสด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย